ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้เกียร์ช่องของคนรักรถที่เต็มไปด้วยข้อมูลใหม่ล่าสุด รีวิวเชิงลึกและคุณสมบัติต่างๆของรถยนต์รุ่นเด่นจากทั่วโลกไม่ว่าคุณจะสนใจรถสปอร์ตรถครอบครัวหรือรถยนต์ไฟฟ้าออโต้เกียร์คือสถานที่ที่คุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์ในวงการยานยนต์ สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอ BMW M4 ปี 2025 รถสปอร์ตคูเป้ที่รวมเอาความแรง เทคโนโลยีและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ได้ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ การควบคุมและสมรรถนะเพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ BMW M4 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นและก้าวล้ำ หน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่แบบแนวตั้งที่กลายเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ BMW ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบอย่างโฉบเฉี่ยวพร้อมระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติและไฟเลี้ยวแบบไดนามิกทำให้ด้านหน้ารถดูมีพลังและทันสมัย เส้นสายของตัวถังออกแบบให้โค้งเว้าและสปอร์ตเพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้อย่างมาก ตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาเช่นอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร BMW M4 ปี 2025 ถูกออกแบบให้ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหรา เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังเมริโนแท้รองรับสรีระผู้ขับได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าและพวงมาลัย M Sport ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเพิ่มความพรีเมียมให้กับภายในห้องโดยสารยังมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 14.9 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง BMW Intelligent Personal Assistant ระบบเสียง Harman Kardon แบบพรีเมียมเพิ่มความบันเทิงในทุกการเดินทาง หัวใจของ BMW M4 ปี 2025 คือเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตรแบบ 6 สูบเรียงพร้อมเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดถึง 503 แรงม้าในรุ่น Competition และแรงบิดสูงสุดที่ 650 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ M Steptronic ส่งพลังได้อย่างต่อเนื่อง และตอบสนองอย่างทันใจ ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหลัง และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นระบบขับหลังเพื่อความสนุกในการขับแบบดริฟต์ สมรรถนะของ M4 ใหม่เร้าใจอย่างแท้จริงอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง 3.8 วินาทีพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension ที่ปรับความหนืดได้ตามสภาพถนนและโหมดการขับขี่ ระบบเบรก M Compound Brake ให้การหยุดรถอย่างมั่นใจและมีระบบระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง BMW M4 ปี 2025 ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยแบบครบครัน ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่าง Driving Assistant Professional รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Active Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้องมุมมองรอบคัน และระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ Reverse Assistant ด้านการใช้งานจริง BMW M4 มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล